สวัสดีครับผมอาจารย์ซุปสุภชัยตั้งยริศครับผู้การฝ่ายขายและเทคนิคของบริษัทยังซันหรือว่า S นั่นเองครับเรามากกว่าไฟในเฟอร์นะครับหนึ่งในสินค้าที่เราขายดีที่สุดในบริษัทก็คืออุปกรณ์ไฟ LED Strip Light ในเฟอร์นิเจอร์ Built-in ครับมีทั้งไฟริบบิ้นรางไฟเซ็นเซอร์สวิตช์อัจฉริยะนะครับไปจนถึงหม้อแปลงไฟฟ้าและสายต่อพ่วงสำหรับไลฟ์สดคลิปนี้สั้นๆครับพาทุกท่านมาอยู่ที่ หลัง Office YS หรือที่คลังของเรานั่นเองนะครับเป็น ออเดอร์ลูกค้าที่เรา รับงานเป็นชั้นโชว์ที่เป็นกรอบเฟรมอลูมิเนียมครับและวางด้วยกระจกแต่ใต้ของชั้นเฟรมอลูมิเนียมครับมีรางไฟ ทำสีทองเหมือนสีเฟรมเลยแล้วก็ ติด LED ริบบิ้นด้านในและบัตรกรีสายไฟให้พร้อมเลยครับเพื่อนำไปติดตั้งแบบ plug and go ที่หน้างานได้เลยเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่างานที่ออกมาเป็นยังไงไปครับ และอย่างที่แจ้งไปแล้วครับเราจะเข้าไปดูหน้างานให้กับคุณนะครับ กองนี้ที่ทุกท่านเห็นเป็นชั้นโชว์ที่อยู่ในตู้โชว์นะครับซึ่งเป็นกรอบเฟรมอลูมิเนียมสีทองนั่นเองนะครับมี hairline ด้วย ถ้าทุกท่านอยากเห็นงานชัดๆติดต่อผมเข้ามาได้เดี๋ยวนำตัวอย่างเข้าไปให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านจะเห็นว่ามีหลากหลายไซส์นะครับที่เราเข้าไปวัดตู้ จริงๆที่หน้างานมานะครับและ เวลาเราส่งครับเราจะมีชี้บ่งแบบนี้ครับเพื่อให้ท่านนำไปติดตั้งที่ตู้ที่หน้างานได้เลยเพราะเนื่องจากว่าตู้ในแต่ละใบแม้แต่ตู้ใบเดียวกันนะครับแต่ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างระยะของเฟรม ในตู้ก็จะไม่เท่ากันนะครับและเห็นไหมครับว่าในเฟรมจะมีรางไฟนะครับซึ่งรางไฟเราชุบให้สีเดียวกับเฟรมเรียบร้อยเลยนะครับ และไม่ใช่เพียงเท่านั้นครับเราติดตั้งรางเข้าไปในเฟรมติดไฟ LED Strip Light เข้าไปในเฟรมและ ต่อบัตรกรีสายเตรียมไปติดตั้งกับไฟข้างตู้ที่เตรียมสายไว้ให้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ สายที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับว่าเราบัตรกรีให้เรียบร้อยใส่ข้อหดให้เรียบร้อยแล้วก็มีแจ็คที่เป็น plug and go แบบนี้ครับที่สามารถเอาไป เสียบกับ ไฟข้างตู้ได้เลยนะครับก็จะเห็นว่า เป็นงานที่ออกมาและทำให้ตู้คุณดูพรีเมียมก็จะมีไฟส่องเข้าไปใต้ชั้นนะครับในชั้นโชว์นั่นเองนะครับ หรือแม้แต่หน้าบานก็สามารถทำได้นะครับต้องการให้ ไฟตรงนี้นะครับและรางตัวนี้ครับเป็นรุ่นพิเศษที่เป็นรุ่นหักแสงนะครับเราไปติด ไว้ที่บานเฟรมก็ได้นะครับด้านบนด้านข้างนะครับ หรือ จะไปติดไว้ในข้างตู้เสื้อผ้าก็ยังได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจและมีงานหรือมีแบบที่ดีไซเนอร์ระบุว่าจะต้องเป็นชั้นโชว์ที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับและมีไฟอยู่ด้านใต้ ติดต่อผมเข้ามาได้เราไม่ได้เพียงแค่จำหน่ายอย่างเดียวนะครับขอย้ำว่า YS และอาจารย์ซุปไม่ได้เน้นขายของอย่างเดียวแต่เราช่วยเป็นที่ปรึกษาให้แบบฟรีๆครับ ทั้งการเลือกอุปกรณ์นะครับตามแบบที่ดีไซเนอร์กำหนดมาหรือถ้าคุณออกแบบเองและเลือกรางไฟไม่ถูกเลือกไฟไม่ถูก คำนวณหม้อแปลงไม่เป็นติดต่อผมเข้ามาได้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับ search ใน Google Search ว่านายช่างอุปกรณ์ไฟเฟอร์หรือว่าอาจารย์ซุป LED ก็ได้ครับแค่นี้คุณก็จะเจอทุกช่องทางของผม และถ้าเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ YouTube Channel เพจอาจารย์ซุปนะครับ มีกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มเฟซทำเนียบ LED นะครับไปจนถึง เว็บไซต์ส่วนตัวนะครับอย่าลืมติดตามทุกช่องทางและคุณจะได้นอกจากสินค้าใหม่ๆจากบริษัทเราแล้วก็ยังได้ แนวคิดและ นวัตกรรมใหม่ๆใน เรื่องอุปกรณ์ไฟในเฟอร์นิเจอร์ built-in กับผมและ YS ตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆถ้าใคร เผลอได้เห็นไลฟ์สดนี้หรือ หลังจากนี้อย่าลืม ช่วยคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณที่เป็นผู้รับเหมา built-in โรงงานเฟอร์นิเจอร์ built-in ดีไซเนอร์ตกแต่งภายในให้ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันในคลิปต่อๆไปจะนำสินค้าและสิ่งความรู้ดีๆมามอบกันตลอดเวลาสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอาจารย์ซุปสุภชัยตั้งยริศครับผู้การฝ่ายขายและเทคนิคของบริษัทยังซันหรือว่า S นั่นเองครับเรามากกว่าไฟในเฟอร์นะครับหนึ่งในสินค้าที่เราขายดีที่สุดในบริษัทก็คืออุปกรณ์ไฟ LED Strip Light ในเฟอร์นิเจอร์ built-in ครับมีทั้งไฟริบบิ้นรางไฟเซ็นเซอร์สวิตช์อัจฉริยะนะครับไปจนถึงหม้อแปลงไฟฟ้าและสายต่อพ่วง สำหรับไลฟ์สดคลิปนี้สั้นๆครับพาทุกท่านมาอยู่ที่ หลัง Office YS หรือที่คลังของเรานั่นเองนะครับเป็น ออเดอร์ลูกค้าที่เรา รับงานเป็นชั้นโชว์ที่เป็นกรอบเฟรมอลูมิเนียมครับและวางด้วยกระจกแต่ใต้ของชั้นเฟรมอลูมิเนียมครับมีรางไฟ ทำสีทองเหมือนสีเฟรมเลยแล้วก็ ติด LED ริบบิ้นด้านในและบัตรกรีสายไฟให้พร้อมเลยครับเพื่อนำไปติดตั้งแบบ plug and go ที่หน้างานได้เลยเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่างานที่ออกมาเป็นยังไงไปครับ และอย่างที่แจ้งไปแล้วครับเราจะเข้าไปดูหน้างานให้กับคุณนะครับ กองนี้ที่ทุกท่านเห็นเป็นชั้นโชว์ที่อยู่ในตู้โชว์นะครับซึ่งเป็นกรอบเฟรมอลูมิเนียมสีทองนั่นเองนะครับมี hairline ด้วย ถ้าทุกท่านอยากเห็นงานชัดๆติดต่อผมเข้ามาได้เดี๋ยวนำตัวอย่างเข้าไปให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นทุกท่านจะเห็นว่ามีหลากหลายไซส์นะครับที่เราเข้าไปวัดตู้ จริงๆที่หน้างานมานะครับและ เวลาเราส่งครับเราจะมีชี้บ่งแบบนี้ครับเพื่อให้ท่านนำไปติดตั้งที่ตู้ที่หน้างานได้เลยเพราะเนื่องจากว่าตู้ในแต่ละใบแม้แต่ตู้ใบเดียวกันนะครับแต่ชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างระยะของเฟรม ในตู้ก็จะไม่เท่ากันนะครับและเห็นไหมครับว่าในเฟรมจะมีรางไฟนะครับซึ่งรางไฟเราชุบให้สีเดียวกับเฟรมเรียบร้อยเลยนะครับ และไม่ใช่เพียงเท่านั้นครับเราติดตั้งรางเข้าไปในเฟรมติดไฟ LED STRIPLIGHT เข้าไปในเฟรมและ ต่อบัตรกรีสายเตรียมไปติดตั้งกับไฟข้างตู้ที่เตรียมสายไว้ให้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ สายที่อยู่ในนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับว่าเราบัตรกรีให้เรียบร้อยใส่ข้อหดให้เรียบร้อยแล้วก็มีแจ็คที่เป็น plug and go แบบนี้ครับที่สามารถเอาไป เสียบกับ ไฟข้างตู้ได้เลยนะครับก็จะเห็นว่า เป็นงานที่ออกมาและทำให้ตู้คุณดูพรีเมียมก็จะมีไฟส่องเข้าไปใต้ชั้นนะครับในชั้นโชว์นั่นเองนะครับ หรือแม้แต่หน้าบานก็สามารถทำได้นะครับต้องการให้ ไฟตรงนี้นะครับและรางตัวนี้ครับเป็นรุ่นพิเศษที่เป็นรุ่นหักแสงนะครับเราไปติดไว้ที่บานเฟรมก็ได้นะครับด้านบนด้านข้างนะครับ หรือ จะไปติดไว้ในข้างตู้เสื้อผ้าก็ยังได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครสนใจและมีงานหรือมีแบบที่ดีไซเนอร์ระบุว่าจะต้องเป็นชั้นโชว์ที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับและมีไฟอยู่ด้านใต้ ติดต่อผมเข้ามาได้เราไม่ได้เพียงแค่จำหน่ายอย่างเดียวนะครับขอย้ำว่า YS และอาจารย์ซุปไม่ได้เน้นขายของอย่างเดียวแต่เราช่วยเป็นที่ปรึกษาให้แบบฟรีๆครับ ทั้งการเลือกอุปกรณ์นะครับตามแบบที่ดีไซเนอร์กำหนดมาหรือถ้าคุณออกแบบเองและเลือกรางไฟไม่ถูกเลือกไฟไม่ถูก คำนวณหม้อแปลงไม่เป็นติดต่อผมเข้ามาได้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับ search ใน Google Search ว่านายช่างอุปกรณ์ไฟเฟอร์หรือว่าอาจารย์ซุป LED ก็ได้ครับแค่นี้คุณก็จะเจอทุกช่องทางของผมและถ้าเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ YouTube Channel เพจอาจารย์ซุปนะครับ มีกลุ่มด้วยนะครับกลุ่มเฟซทำเนียบ LED นะครับไปจนถึง เว็บไซต์ส่วนตัวนะครับอย่าลืมติดตามทุกช่องทางและคุณจะได้นอกจากสินค้าใหม่ๆจากบริษัทเราแล้วก็ยังได้ แนวคิดและ นวัตกรรมใหม่ๆใน เรื่องอุปกรณ์ไฟในเฟอร์นิเจอร์ built-in กับผมและ YS ตลอดเวลานะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆถ้าใคร เผลอได้เห็นไลฟ์สดนี้หรือ หลังจากนี้อย่าลืม ช่วยคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณที่เป็นผู้รับเหมา built-in โรงงานเฟอร์นิเจอร์ built-in ดีไซเนอร์ตกแต่งภายในให้ด้วยนะครับแล้วไว้พบกันในคลิปต่อๆไปจะนำสินค้าและสิ่งความรู้ดีๆมามอบกันตลอดเวลาสวัสดีครับ